เอาดีหมูร้องไง เหมือนเดะเลย
เชิญดูหนูดี
สวัสดีค่ะ โอ้โห
วันนี้
เราอยู่กันที่
อยู่ที่
G&G Coffee
ที่ คอฟฟี่
โอ้โห ข้างๆเป็นแบบนี้นะ มีกังหันด้วย น้องหนูดี นี่ดีทางซ้ายเป็นอย่างนี้นะ เป็นร้านกาแฟ เข้าไปเลย นี่เข้ามาในร้านนะ เป็นแบบนี้ไม่มีตู้โทรศัพท์สีแดงด้วยพี่ดี นี่เข้าไปในร้านเลย เดี๋ยวเราไปดูเมนูอาหารกันนะคะ นี่มีให้อาหารแพะ10 บาทด้วย เดี๋ยวเราค่อยมาให้อาหารแพะเนาะ เราไปสั่งอาหารกันก่อนเลยค่ะ วัดอุณหภูมิก่อน
นี่เหรอคะ
ปี๊บ นี่ไปเลย ไปดูกันมีอาหารอะไรบ้าง นี่เมนูอาหารเขามีเยอะเลย มีไข่กระทะ มีวาฟเฟิล มีอะไรด้วยเนี่ย คาโบนาร่านะ โอ้โห
อันนี้พวกแก้วน้ำนี่ค่ะ
น่ากิน มีน้ำด้วย มีหมดเลยไหนดูดิ ดูสิ อุ้ยน้ำสีสวยจังเลยอะ
สีสวยไหมคะ
โอ้โห น่ากินจัง นี่เขามีน้ำเปล่าให้ทานฟรีด้วยนะ ดูเค้กสิ เค้กน่ากินมากเลย ดีๆทำอะไรอะลูก
ที่บดกาแฟ
อ๋อ เป็นที่บดกาแฟเหรอ ทำยังไง อ๋อ ทำแบบนี้เหรอ โอ้โห
แล้วมันก็จะไหลมาช่องนี้
อ๋อ มันจะไหลมาช่องนี้เหรอ เอ้ย จริงด้วย ดูสิ กาแฟไหลออกมาแล้วเนี่ย ระหว่างที่เรารออาหารนะ เดี๋ยวเราไปให้อาหารแพะกัน โอ้โห เอามาเลย2 อัน ไป
อยาก
ลงมาตรงนี้ ลงมาตรงนี้ แม่เห็นแพะแล้ว เดินลงไป เดินลงไป เดินลงไปเลย นี่ต้นไม้เขาเยอะดีนะ นี่ เราเจอแล้ว เจ้าแพะน้อย อุ้ยดูสิ อุ้ยเขาเดินออกมาเลยอะ อุ้ยดูสิ ดี ฉันหิว ดูดี ป๊าป๊า อุ้ยป๊าป๊าจับเขาเหรอ ขอกินหน่อย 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 งำงำ โอ้โห ไหนดูดิ ดูดิ เอาบ้างเร็วดูดิ
ไม่กล้าถือค่ะ
ไม่กล้าเหรอ ให้ป๊าป๊าถือดูดู เฮ้ย น่ารักอ่ะ โอ้ย แพะน้อย ตัวเล็ก ตัวเล็กมา ขอกินหน่อย ขอกินหน่อย ไหนพี่ดี เอาเลยพี่ดี เอาเลย ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัว <laughs> ถือนิ่งๆ ถือนิ่งๆ
แม่
เอาเลย เอาเลย ไม่ต้องกลัว
อยากให้ตัวเล็กอ่ะ
ไปสิ เดินไปให้ตัวเล็ก ดูป๊าป๊าสิ ป๊าให้ใหญ่เลย
ก่อนนะ
โอ้โห ดูดูดี โอ้ย เก่งมาก เก่งมาก
Okay.
ดูสิ อุ้ย แพะเขาน่ารักมากเลยอ่ะ มีหลายตัว ดูเขาเขาสิ ดูเขาดิ พี่ดี โอ้ พี่ดีป้อนใหญ่เลยสนุก อุ้ย แม่เห็นอะไรอยู่ข้างในนั้นอะ ดูสิ มีใครเห็นฉันไหม ฉันไม่ออกมากิน
แพ้นอนอยู่ใช่ไหม
ฉันไม่ยอมออกมากินอ่ะตัวเนี้ย โอ้โห ดูตัวอื่นสิ วิตัวนี้เขามองนี่พี่ดีตัวนี้เขามองนี่ เขามองเขามองขอกินหน่อยขอกินหน่อย
ป๊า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 ล่อตัวใหญ่ก่อน
ล่อตัวใหญ่ป๊าป๊าล่อตัวใหญ่ไป ตัวนี้ตัวนี้หิวหิวหิวเอ้ย เห็นฉันไหมโอ้โห
ฝันฉันหยุดนะฉันหยุดนะ
อยู่บนรังน้ำแข็งอ่ะ นี่ไม่ลงมากินเหรอ ดูสิบางตัวก็ไม่ยอมลงมากินนะ ไหนเดินไปดูทางนู้นสิ ตัวเล็ก ขอกินหน่อย ขอกินหน่อย โหกินใหญ่เลย โหข้างในก็มีอีกนะดูสิดูเขานอนกันสิ อ้าวมาแล้วมากินถั่วแล้ว ฉันไม่กินถั่วหรอก ฉันอยากจะกินสเต็กเนื้อ โอ้ยดีๆให้ใหญ่เลย เร็วๆหิวหิวหิวขอหน่อยงำ โอ้โห งำ เอาอีกเอาอีกโอ้โห ดูตัวนี้สิ วิดีๆตัวนี้มาตัวเล็กดูตัวนี้สิฉันไม่มีเขานะเนี่ยดูดิดูตัวเล็กสิโอ้โหเดินตามดีๆใหญ่เลยดูดิ
ตัวเล็ก
ดีๆเรียกตัวเล็ก
ตัวเล็ก
ตัวเล็กอยู่ไหน โอ้ยดูสิ
โอ้ยมีควิด
เด็กๆดูสิมีหมูด้วยดูสิโอ้ยฉันอ้วนนอนอ้วนอยู่ตรงนี้เนี่ยมีใครเห็นฉันไหมเนี่ยดูสิ อ้วนอืดเลยอ่ะโอ้โหหมูอะไรเนี่ยหมูจัมโบ้ดูหางดูหางกระดิงกระดิงกระดิงดีดูเขาสั่นหางอะ <laughs> ตลกอ่ะ สองแม่ลูกคู่นั้นมาทำอะไรเนี่ย ดูสิดูตัวสีดำสิที สองแม่ลูกคู่นี้มาทำอะไรเนี่ยฉันแอบมองเธออยู่นะดูสิเขาแอบมองเราแล้วเขายิ้ม
อุ้ยตัวเล็กที่หนูจะป้อนอ่ะที่ไม่มีเขาอ่ะน่ารักไหมอ่ะ
ให้เราด้วยอ่ะโอ้ตัวเล็กไม่มีเขานะ นี่เขามีจุดให้ล้างมืออยู่ตรงนี้นะ น้องๆคนไหนมา
แล้วเราสามารถมองตัวนี้ที่กำลังเคะเล็บอยู่
ใช่ ดูสิเราล้างมือไปด้วยเราชมวิวไปด้วยได้เลยดูตัวนั้นสิโอ้ยฉันคันอะฉันมีเห็บหรือเปล่า ดูสิทำอะไรเนี่ยโอ้โหเจ้าพวกก้อนน้ำตาล ตลกมากเลยดูสิดูนอนบนหลังเนี่ย ทำอะไรกันอะ
มันตัวเนี้ยที่โผล่นิ้วมาเนี่ย
ทำอะไรกันอะเจ้าเด็กน้อยล้างมือเหรอ
คุณแม่คะและตัวที่นางเห็นคือตัวนี้
นั่งอยู่ น่ารักมากเลยอ่ะ ไปเราไปกินข้าวกัน ร้านน่ารักมากเลยอ่ะดูสิ ต้นไม้น่ะมีเตาผิงด้วยใช่ไหม นี่ข้างบนเป็นแบบนี้นะ
นี่คุณแม่ค่ะหนูมีหมวกอันนี้นะคะแล้วคุณพ่อเหรอ
ไม่ร้อนนะ ข้างในเป็นแอร์เราได้อาหารมาแล้วนะ ของหนูดีน่ากินมากเลยดูสิเป็นแพนเค้ก มีไข่ดาวนะ แล้วก็มีไส้กรอก โอ้โห หนูดีเขาเอาแม็กกี้มาละ เปิดเลย เปิดเลย
ปิดด้าน
เปิดเลย เปิดเลย เหยาะแม็กกี้ อุ้ย เยอะเยอะเยอะ พอแล้ว เดี๋ยวเค็ม เดี๋ยวเค็ม พอแล้ว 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 เฮ้ย เอาแม็กกี้ไปใส่แพนเค้กทำไมหนูดี
ไม่เหรอคะ
ใครเขากินแพนเค้กกับแม็กกี้กัน น้องหนูดีเขาจะกินแล้วนะ
เอ้า
หั่นแพนเค้ก เอาระวังตกระวังตก โอ้ย งำ
อร่อยแป้งอร่อยแป้งอร่อย
อร่อยถูกใจไหม มีไส้กรอกด้วย ดูของแม่สิ ดูของแม่ โอ้โห ของแม่น่ากินน่ะ กินจะหมดแล้วดูสิ
อีกชิ้นหนึ่งโดนผักอ่ะ
จิ้มไข่ คนหนึ่งเขาจิ้มแม็กกี้ หนูดีจิ้มไข่ หัดกินคำสุดท้ายคำใหญ่ๆโชว์ หนึ่ง สอง สาม งำ โห กินไปทั้งคำเลย หนูดีเขากินไข่นะ ดูสิ โห กินเก่งมากเลย หมดเลยอ่ะ
พอแค่นี้ค่ะ เพราะว่าท้องป่องหมดแล้วจะไม่มีวันเดินได้แล้ว
หวานเลย มีพ็อปเป็นแบงค์20โอ้โห เจ๊ดีกับเปลวไฟ
โอ้ยพอแล้วพอแล้ว
โอเค ตอนนี้เราอิ่มกันแล้วนะ แต่ก่อนกลับบ้านนี่ เดี๋ยวเราจะให้อาหารแพะอีกรอบนึง เอาน้องดีหย่อนกล่องไปเลย 20 บาท โอ้โห ได้อีกสอง ให้อีกสองถ้วย ไป เอาหย่อนไปเร็ว หย่อนไปเร็ว นี่เขาให้หย่อนกล่องแบบนี้นะ เด็กๆ 10 บาท แก้วละ10 บาท กลับมาแล้ว มาอีกรอบนึง โอ้โห
ตัวไม่เหมือนกัน
ตัวไหน ตัวไหน
ตัวนี้
โอ้ย น่ารัก น่ารัก เมื่อกี้ตัวนี้เราไม่เห็นเลยอ่ะ
แค่ตัวเดียวเหรอ
เอาเลยกินมัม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  โอ้โห
ตัวอ้วนเราต้องกินอันอ้วน
ชอบมาก โอ้โห ตัวอ้วนกินนั้นอ้วนนะ ดูของป๊าป๊าดิ
ตัวไม่กิน
ดูสิ เขายืดอ่ะ เขายืดหน้ามา โอ้ย หมูลุกขึ้นแล้วอ่ะ เด็กๆ อุ้ย ดูหางไง กระดิ่ง กระดิ่ง โอ้ย สวัสดีเจ้าหมู กินไหม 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 กิน อุ้ย ขอโทษค่ะ โอ้ย หมูกินไหม งำ โอ้โห หมูกินถั่วด้วยอ่ะ
ไปถู
โอ้ย ยากเย็นลำบากเนี่ย เดี๋ยวตกลงไปในคลองกิ้งลงไปเลยนะเนี่ย ดูดิโอ้ยมองมาเต็มเลยอะ ขอกินด้วยเจดี
หมู หมู
เจดีขอกินด้วยเจดี
เฮ้ยตัวนี้อยากกิน
ดูเจดีนะตัวง่ายๆไม่ให้นะ ให้ตัวที่จะตกลงไปในคลอง กินหญ้าอยู่อ่ะเห็นไหม ดูสิเขากินหญ้าอยู่อ่ะอร่อยไหม หญ้าออกเขาชนเลยหญ้าก็รสชาติใช้ได้อยู่นะแต่อร่อยสู้ถั่วไม่ได้บายครับเจ้าพวกแพะ เจดีให้อาหารหมดแล้วไปล้างมือที่เดิม โอ้ตัวนี้โผล่หน้ามามองแม่ใหญ่เลยเจดีล้างมือ เก่งมากค่ะ เด็กๆอย่าลืมล้างมือนะ
Okay.
แต่ถ้าเอามือเข้าปากไม่ได้นะ
ใช่เอามือเข้าปากไม่ได้นะ วันนี้แม่แพนป้าเจ๋งและน้องหนูดีนะมาที่ G&G cafe นะอาหารก็อร่อยนะราคาก็ถูกที่สำคัญเนี่ยมีให้อาหารแพะด้วยนะ ข้างในก็บรรยากาศเย็นนะมีแอร์นะ สำหรับวันนี้
Okay.
น้องหนูดีต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเทียมไหมบ๊ายบายที่สำคัญมีที่ป้อนอาหารกับแพะกับไก่ด้วยนะคะ แต่เราไม่ได้ให้อาหารให้ไก่ค่ะ
เราไม่ได้ให้อาหารไก่นะเพราะว่ามันอยู่ไกลมากเลยอยู่ตรงนู้นเลยอ่ะไกลมากก็เลยไม่ได้เดินไปโอเคบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ